ในขณะเดียวกันนะครับผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยก็ ยี่สิบเอ็ด วันหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด นะครับพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ตอนนี้เข้ามาแล้วจำนวนทั้งสิ้น แปดหมื่นห้าพันหกร้อยแปด ราย นะครับพบว่ามีการติดเชื้อโควิดอยู่จำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสิบสองรายคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าตัวเลข ตัวเลขค่อนข้างดีนะถ้าพูดถึงว่าเราห่วงว่าเราเปิดประเทศและต่างชาติเข้ามาแล้วเนี่ยจะเกิดการแพร่ระบาดนะครับเอาเข้าจริงตัวเลขตรงนี้ก็ไม่ได้สูงมากนะครับก็ถือว่าต่ำเลยตัวเลขค่อนข้างดีเลยปลอดภัยได้แต่ว่าแต่ว่าที่ผมเห็นว่ามันมันไม่ค่อยจะปลอดภัยมันไม่ใช่คนที่มาเที่ยวมานักท่องเที่ยวที่บินแล้วก็มาลงเครื่องที่สนามบินนานาชาติของประเทศไทยตรงนี้ยังอยู่ในการควบคุมได้นะครับแต่ที่มันน่ากลัวเนี่ยที่มาจากภาคพื้นดินเนี่ยที่มากันโดยไม่ได้รับอนุญาตอ่ะ มุดรั้วข้ามแดนมาจากป่าช่องทางธรรมชาติเนี่ยและจับได้กันทุกวัน ฝั่งกัมพูชาก็จับกันแถวสระแก้วแถวตราด นะครับ ฝั่ง เมียนมาเนี่ยตั้งแต่ระนองขึ้นไปทางเหนือสุดถึงเชียงรายอะครับจับกันทุกวันนะครับ ไอ้ตรงนี้แหละน่าห่วงที่สุดน่าห่วงกว่าคนไม่ฉีดวัคซีนซะอีกนะ เพราะว่าต้นกำเนิดของโควิดในบ้านเราเนี่ยที่ตลาดกลางกุ้งก็มาจากแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมาย นี่แหละเป็นปฐมเหตุปฐมบทนะครับในขณะที่เราหวงกันนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาทางเครื่องบินแล้วก็มาเที่ยว นะเราก็มีมาตรการเข้มงวดกวดขันอย่างเต็มที่นะครับอันนี้เราก็เห็นตัวเลขว่าเขามาแล้วเรารู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ไอ้ที่ที่มันเข้ามาลักลอบมาแบบนี้ครับ นี่คือจุดที่น่าเป็นห่วงที่สุด แล้วก็มีจุดหนึ่งนะที่สบคที่เจ้าหน้าที่เข้าไปพบนะเจ้าหน้าที่หมายถึงว่านักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยก็ไม่เคารพกติกา เออมาตรการนะครับ คือพอมาแล้วเนี่ยไม่สวมหน้ากาก นะครับแล้วก็ไปรวมกลุ่มสังสรรค์กันอะไรกันเนี่ยนะครับ ซึ่งวันนี้ทางสบคก็ออกมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่โรงแรมด้วยนะที่คนเหล่านี้จะไปพักไปอยู่และไปรวมกลุ่มกันเนี่ย นะครับหรือว่าไม่สวมใส่หน้ากากเนี่ยนะครับอันนี้ก็บอกว่าจะต้องจะต้องมีการดำเนินคดีนะ โทษปรับถึงสูงสุดถึง สองหมื่น บาทนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สบคก็ยืนยันนะฮะฐานความผิดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ นะครับตามมาตรา สามสิบสี่ วงเล็บ หก นะครับ ครั้งที่หนึ่งนี้ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทครั้งที่สองมากกว่า หนึ่งพัน บาทแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทครั้งที่สามเป็นต้นไปมากกว่า หนึ่งหมื่น บาทแต่ไม่เกิน สองหมื่น บาท นะครับ เพราะงั้นเจ้าหน้าที่ของเราเองเจ้าหน้าที่โรงแรมที่พักทั้งหลายนักท่องเที่ยวเขามาแล้ว นะครับถ้าไม่สวมใส่หน้ากากก็ต้องเตือนเขาต้องบอกเขานี่คือประเทศไทยเราต้องเคารพกติกา นะครับต้องต้องต้องปฏิบัติตามมาตรการนะครับที่เรากำหนดไว้นะครับ Universal Prevention เนี่ยนะครับมาตรการนี้คือที่มีการเข้มงวดกวดขันกันอยู่นะครับ